เดี๋ยวนี้เรามองเห็นโลกว่างไหมเราคิดดู ตาเราเหลือบไปทางไหนก็มีอะไรเต็มอยู่นั้น มันต้องเกี่ยวความรู้ที่จะมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างได้ พอเห็นโลกนี้ว่างอ่าว่างจากอะไร ก็มันเต็มไปหมดอ่ะ ก็ว่างจากส่วนที่จะเป็นตัวกูหรือของกู ว่างจากส่วนที่จะเป็นตัวตนหรือของตนโลกนี้ว่างเพราะว่างจากส่วนที่จะควรเป็นตัวตนเป็นของตน พอมองหาไอ้ไอ้ ไอ้ตัวตนของตน ในโลกนี้หาไม่พบหาไปก็ไม่พบหาไปก็พบแต่โลกนี้มันว่าง จากตัวตนของตนก็เต็มอยู่แต่สิ่งที่ไม่มีความหมายเป็นตัวตนของตน แต่เราไม่ไม่เข้าใจอย่างนั้นเราเข้าใจเป็นอะไรก็เป็นตัวตนของตนเรื่อย มันเลยมองไม่เป็นมองไม่ได้ มันต้องไปศึกษามาตั้งแต่ข้อแรกที่ว่า ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าโลกว่างจากอัตตาว่างจากอัตตนิยา ไม่มีส่วนไหนที่ควรจะ ยึดถือเอาว่าเป็นตัวตน คือไม่ควรแก่ ชื่อว่าเป็นตัวตนไม่ควรแก่นามว่าเป็นตัวตนไม่ควรแก่สมัญญาว่าตัวตน แล้วก็ไม่ควรแก่สมัญญาว่าของตนด้วย ก็ไปศึกษาในข้อนี้ เดี๋ยวนี้เรามันไอ้มองด้วยตาอย่างธรรมดานี่ก็เห็นเต็มไปหมด มีอะไรอยู่ในโลกเต็มไปหมดแล้วก็มองให้ทะลุ สิ่งที่เต็มไปหมดนั่นนะว่ามัน มันหาไอ้ตัวตนไม่พบ หาความเป็นตัวตนความเป็นของตนไม่พบ ให้ชัดเจนให้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนเห็นว่าจริงตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ว่าโลกนี้ว่างจากอัตตาแล้วก็ว่างจากอัตตนิยา นี่ชั้นหนึ่งก่อนแต่นี้ ที่ก็มีสติ ที่จะรักษาความเห็นแจ้งอย่างนี้ไว้ ทุกเมื่อ มีสติมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างทุกเมื่อเถิด นี่คือสติ ทีนี้พอเรา มากระทบอารมณ์ทางตาทางหูเป็นต้นข้าว ไอ้ความที่เคยเห็นว่าว่าง มันไม่เห็นซะแล้ว มันกลายไปเห็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาเป็น สวยเป็นงาม เป็นได้เป็นเสีย เป็นอะไรเป็นทำนองนี้ คือไปเห็นสิ่งที่น่ารัก เข้ามันก็ไม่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 ว่างไปแล้วมันมีความหมายความน่ารักเป็นตัวตนที่น่ารัก ก็เกิดความรักเกิดผู้รักขึ้นมาในจิตใจ ก็ไม่ว่างแล้วข้างในก็ไม่ว่างข้างนอกก็ไม่ว่างแล้ว คือไปเห็นอารมณ์ที่น่าเกลียดน่าโกรธขึ้นมามันก็เอาเกลียดแล้วเกลียดน้ำหน้าแล้วไอ้หมอนี่มันเป็น เป็นคนที่เราเกลียดมา ไม่เห็นเป็นของว่างจากตัวตนของมันแล้ว ก็เกิดตัวตน ของเราข้างในนี่เกลียดตัวตนข้างนอกคือมันนั่น อย่างนี้มันไม่ว่างแล้ว แม้ที่สุดแต่เห็นสิ่งที่น่ากลัว ที่เคยกลัว มันก็เกิดตัวตนสำหรับกลัว แม้จะเป็นเรื่องเหลวๆไม่มีตัวจริงก็คิดเอาเองได้เพราะว่าตัวตนนี่ไม่ต้องไม่ไม่ใช่เป็นของจริงเนี่ยคิดเอาได้หมายมั่นเอาได้ เกิดมีนั่นมีนี่มีอะไรขึ้นมาสำหรับรักสำหรับโกรธสำหรับเกลียดสำหรับกลัวเป็นต้น เต็มไปหมดในโลกนี้ อย่างนี้เรียกว่าเราเป็นคนโง่ด้วยแล้วไม่มีสติ ด้วย ไม่มีสติสัมปชัญญะก็เป็นคนโง่ โลกนี้มันจึงไม่ว่างสำหรับเรา มันเต็มไปด้วยตัวตนสำหรับที่จะรักจะโกรธจะเกลียดจะกลัวจะ ได้จะเสียจะแพ้จะชนะจะบอกไม่ไหวเป็นไม่รู้กี่ร้อยคู่พันคู่ คนนี้ก็เป็นผู้ที่เจ้าทุกข์เป็นคนเจ้าทุกข์ ทุกข์จนไม่รู้ว่าจะจะทุกข์กันอย่างไร ถ้าเขาทำผิดจาก พระพุทธจากพระพุทธศาสนาผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อเธอจงมีสติมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างทุกเมื่อเถิด ย้ำอีกทีว่าว่างจากอะไรว่างจากตัวกูของกู ที่เรามันทำให้เต็มไปด้วยตัวกูของกูไปหมดทั้งข้างนอกข้างใน เขาจะเรียกว่ามีสติอย่างไรได้หรือจะเรียกว่าเห็นโลกโดยความเป็นของว่างอย่างไรได้ เมื่อพูดอยู่นี่อาจจะเข้าใจ พอลุกไปแล้วความรู้อันนี้มันก็หายไปสติมันก็ไม่มี มันก็ไปมีตัวกูของกูเข้าที่นั่นเข้าที่นี่อีก แม้ที่สุดแต่ว่าไอ้มดตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งมันกัดเอา เราก็มีตัวกูของกูกับมด นั่นก็เป็นเรื่อง ที่เรียกว่า ประมาทไม่ได้ แค่สิ่งที่จะทำให้เกิดตัวกูของกูมันเต็มไปหมด นี่ก็เรียกว่าเรามี สติ เป็นสิ่งที่ป้องกันเสียซึ่งตัวกูของกูและเป็นหลักของพุทธศาสนาอยู่ดังนี้ ทีนี้อาจจะมีบางคนถามว่าการที่มีสติไม่มีตัวกูของกูอยู่อย่างนี้มันมีประโยชน์อะไร ผมก็อยากจะตอบว่ามันเป็นคำถามที่โง่ ของคนที่โง่ที่สุดมั้ง ถ้ายังถามอย่างนี้อีก ก็เพราะไม่เข้าใจว่าไอ้ตัวกูของกูนี่มันเป็นตัวความทุกข์เป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ ถามเอาออกไปเสียได้จะมีประโยชน์อะไร ก็เลยไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะมันก็เพื่อจะไม่มีทุกข์นี่ ก็เป็นอันว่าไปดูเองความทุกข์ทุกชนิดไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าระดับไหนมันมาจากไอ้ความหมายมั่นเป็นตัวกูของกูนะ ให้ตั้งต้นมาตั้งแต่เด็กอ่อน เกิดมาจากท้องแม่ มีอายุพอสมควร ที่จะรับสัมผัสจากโลกภายนอกมีเวทนามีความรู้สึกต่อความหมายของเวทนานั้น เมื่อเกิดยึดมั่นถือมั่นในเวทนาชนิดนั้นสำหรับรักเวทนาชนิดนั้นสำหรับเกลียด เวทนาชนิดนั้นสำหรับกลัวนี่เป็นต้นก็ให้รู้เถอะว่าตอนนี้มันก็มีความรู้สึกที่เป็นความหมาย เป็นตัวกูของกูแล้ว หรือว่าพร้อมจะเกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูแล้ว ที่มันก็โตกันมาทุกวันแต่มันนั่งได้แต่มันเดินได้วิ่งได้นี่มันก็ มีความชำนาญดีกว่าในการจะเกิดตัวกูของกูยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นมา ถ้าทุกอย่างมันแวดล้อมรอบรอบอยู่ ฮะ แล้วก็แวดล้อมไปในทางที่จะเกิดความรู้สึกสำคัญมั่นหมายเป็นตัวกูของกูทั้งนั้น ไม่มีใครคนไหนแม้แต่เป็นบิดามารดาก็ไม่ได้สอนเรื่องว่าไม่ใช่ตัวกูของกูนะ แม้สอนก็ฟังไม่ถูกแล้วก็ไม่ได้สอน มันไม่มีเหตุที่ให้สอนไม่มีวัฒนธรรม ระเบียบอะไรที่ให้สอนเด็กตอนนั้นว่าไม่ใช่ตัวกูของกูนะ จริงถ้าพยายามจะสอนพยายามจะทำความเข้าใจ มันก็ยังจะพอเข้าใจได้บ้างแม้เด็กๆเนี่ยแต่นี่ไม่ได้สอนว่ามันจะสอนแต่ในทางให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวกู ของกูทั้งนั้น บางทีเรื่องที่โง่ที่สุด ที่พ่อแม่หรือพี่เลี้ยงสอน ก็เช่นว่าพอเด็กเขาเซไปโดนเก้าอี้เจ็บร้อง แล้วแม่หรือพี่เลี้ยงก็จะตีเก้าอี้ให้ ดูสิให้เด็กมันหายโกรธว่าเก้าอี้ทำกูเจ็บเด็กก็พอจะหายร้อง นี่คือการสอนให้มีความหมายมั่นเป็นตัวกูของกู อย่างลึกซึ้งอย่างนี้เรื่อยมา ความรู้สึกประเภทตัวกูของกูก็เกิดขึ้นรอบด้านทุกอย่างทุกสิ่งทั้งในทาง รักและทางเกลียดคือทางที่จะเอาหรือที่จะไม่เอาก็ตามใจมันมีความหมายเป็นตัวกูของกูนะ ถ้าเอาก็คือว่าถูกกับเรื่องที่จะเอาถ้าไม่เอาก็หมายความมันเป็นข้าศึกแก่ตัวเราที่จะอยู่ เราจึงหนาแน่นไปด้วย ความเคยชิน ในทางจิตใจที่จะเกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกู ที่เด็กโตขึ้นมา อวัยวะสำหรับรู้สึก มันก็สูงขึ้นประณีตขึ้นละเอียดขึ้นลึกซึ้งขึ้นมันก็ยึดมั่น ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางผิวหนังทางใจมากขึ้นมากขึ้น ก็ต้องไปตามเรื่องของตัวกูของกู เดี๋ยวก็หัวเราะร่าอยู่เดี๋ยวก็นั่งร้องไห้อยู่ นี่อย่างนี้อย่างนี้บ่อยๆซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่โชคดี ไม่ใช่บุญกุศลอะไร แต่จะทำอย่างไรได้มันก็มีอย่างนี้ จนกว่าเขาจะ เอื้อมระอาขึ้นมา